สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาแชร์ประสบการณ์ หลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว iQOO แซด เก้า ห้าจี รุ่นที่บอกเลยว่าสเปคกับราคาตอนนี้คือคุ้มมาก พีซื้อรุ่น แปด จิกกับผมตัวแรมกับรอม สองห้าหก ราคาเกือบ แปดพัน ตอนนี้รุ่นแรม สิบสอง จิกความจุ สองห้าหก ราคา เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาท บอกเลยว่าสเปคกับราคาคือมันสุดจริง ซึ่งพีทำการกดสั่งซื้อคือสีดำครับ พีทำการกดสั่งผมตัวนี้ อย่าอย่าลืมผมรอชมคลิปแกะกล่องสีดำที่ช่องพีเลยครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ราคา เจ็ดพันแปดร้อย แรม สิบสอง สเปคตัวนี้หลังจากพี่ใช้งานมาค่ะ แรม แปด จิกก็ยังลื่นไหลอ่ะ ซึ่งพี่ confirm เลยว่าตัวนี้คุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อนะครับผมที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ผมตัวนี้คือมันเป็นเครื่องศูนย์ Thai ของ Vivo ครับ เพราะว่า Vivo กับ iQOO บริษัทเดียวกันเท่านั้นกล้องรอมแรมถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอครับตระกูลนี้ของ Vivo เนี่ยทำให้ในการใช้งานระบบผมบอกเลยว่าลื่นไหล คือ iQOO เนี่ยลื่นไหลจริงครับ ขนาดพี่ใช้รุ่นตัว iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ แล้วก็ iQOO แซด เก้า ที่พี่เคยใช้งานรุ่นแรม แปด จิกมา ตัวนี้แรม สิบสอง ครับ เจ็ดพันแปดร้อย สัพพีนะรู้สึกว่ามันคุ้มจริงครับ ถ้าใครพลาดเนาะบางทีราคาอาจจะขึ้นนะครับ แต่พี่ confirm เลยว่าวันที่พี่ลงคลิปเนี่ยราคา เจ็ดพันแปดร้อย ถือว่าคุ้มจริง คือ iQOO แซด เก้า แล้วก็ผม iQOO ที่เป็นรุ่น สิบสอง ครับ รุ่นท็อปสุดตอนนี้ Snapdragon แปด Gen สาม ครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน รุ่นท็อปสุดนะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ จากเดิม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเกือบหมื่นครับ โคตรคุ้มบอกเลย ถ้าเป็นตัว iQOO แซด เก้า เนาะ ราคาอยู่ที่ตอนนี้ผม ห้าพันหนึ่งร้อย บาท โอ้มันสุดยอดมากครับ นี่ครับ ให้ดูเลยว่าราคาจริงๆครับ ที่พีไปกดมาผมตัวนี้ ซึ่งอันนี้แบบไม่ได้พูดอะไรนะผม ซึ่งพีไปกดมาจริงๆครับ ตัวนี้อยากจะว่าเฮ้ยพูดโม้หรือเปล่าไม่โม้ครับ ให้ดูราคาปัจจุบันเลยว่า ราคานี้จริงๆนะครับผมของ iQOO ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าใช้งานมาก วันนี้ตระกูลของตัว Vivo และ iQOO ลดราคาเยอะมากครับ ดูครับ ห้าพันหนึ่งร้อย สิบเอ็ด บาทครับ iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับ support ห้าจี นะ คือพี่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าหลังจากใช้งานตัว iQOO แซด เก้า ห้าจี เนาะ พี่ชอบก็คือหน้าจอครับ หน้าจอให้เรามาคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ touch ดีมาก หน้าจอบอกเลยว่า touch ดีมากครับ หลายคนอาจจะขอแบบลองชมคลิปที่พี่แกะกล่องของ iQOO แซด เก้า บอกเลยว่าหน้าจอคือ สีสันดีมาก หน้าจอ OLED นะครับ สู้แสงบอกเลยว่าสบายและขอบจอมันมีความบางมากครับ ตัว iQOO แซด เก้า อ่ะ ซึ่งสำหรับพี่นะรู้สึกว่ามันน่าใช้งานมากครับ ขอบจอมันมีความบางครับนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่ากล้องหน้าแบบเจาะรูสเปคกล้องก็ถือว่าดีครับผมตัวนี้ คือเป็น body ที่มีความสวยงามมากครับ ซึ่งพีสัมผัสตัวสีเขียวครับ จากใจอยากได้สีดำครับเลยสั่งซื้อสีดำเพิ่มผมตัวนี้ ซึ่งความบางของตัวเครื่องก็ถือว่าบางครับนี่ครับ ซึ่งพีผมเคยใช้ตัวสีเขียวมาครับ คือสเปคกับราคาบอกเลยว่า Body Feeling คือดีจริงครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ OLED อ่ะ คิดดูหน้าจอ OLED ครับ ความชัดของหน้าจอสับพีนะ รู้สึกว่ามันชัดมากครับ หน้าจอความชัดคือ หนึ่งจุดห้าเค อย่าคิดดูครับผมสับพีนะ รู้สึกว่าเป็นหน้าจอที่ OLED ที่มีคุณภาพมาก แรม สิบสอง จิก บวกเพิ่ม สอง จิกสับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอครับ สเปคบอกเลยว่าเกินคาดครับ แล้วก็กันฝุ่นกันละอองน้ำ ไอ พี หกสี่ ด้วย โห สเปคตัวนี้ คือพี่ใช้งานมันไม่อวยเลย ตรงๆเลยว่ามันใช้งานดีมากครับ เกินคุ้มจริง เลนส์ครับผมของตัวกล้องใช้เลนส์ห้าสิบ ล้าน เป็นเลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ครับ skin tone แจ๋วแนวสมจริงครับ แล้วก็ตัวนี้ผมกันสั่นคือดีมาก Sony ทำตัวกล้องมาได้อย่างดีจริงผม กล้องหลังให้มาสับพีนะห้าสิบ ล้าน แล้วก็กล้องหน้า สิบหก ล้าน บอกเลยว่า skin tone คือดีจริงครับ เป็นมือถือที่มีคุณภาพมาก และแบตผม แบตให้มาคือเยอะมากครับผมตัวนี้ หกพัน มิลลิแอมป์ทั้งวันเพียงพอครับ แล้วก็fast charge แปดสิบ วัตต์ครับ หัวชาร์จสายชาร์จในกล่องแถมมา ซึ่งหลายคนอาจจะเคยชมคลิปที่พีแกะกล่องครับ เจ็ดพันแปดร้อย ไม่ผิดหวังครับ คุ้มจริงครับผมตัวนี้หลายคนอาจจะกดได้ราคาที่ต่ำกว่าพีนะ และสิบสองครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือมันคุ้มจริง มันจะมีสีดำกับสีเขียวเนาะ ตอนนี้ของมันอาจจะหมดนะผม บางทีของอาจจะหมดนะครับ แต่พีกดสีดำมาบอกเลยว่าคุ้มจริงตัวนี้ผม มันน่าใช้งานมากครับ พีชอบหน้าจอมากอ่ะ หน้าจอมัน OLED อ่ะ หนึ่งจุดห้าเค ความชัดอ่ะ บอกเลยว่าสัพพีรู้สึกว่าชอบมาก ความสว่างของหน้าจอสู้แสงคือ สี่พันห้าร้อย นินนะคิดดูครับ คือพีนำไปใช้งานทั่วไปผมออกกลางแจ้งตัวนี้บอกเลยว่าสู้แสงคือดีมาก แล้วก็มันมีผมระบบระบายความร้อนตัว วี สี่ ด้วยขนาดใหญ่คือ หกพัน ผมสี่สิบสาม ตารางมิลลิเมตรครับ บอกเลยว่าในการจัดการความร้อนด้าน body ด้านหลังเล่นเกมคือสุดมาก ซี พี ยู บอกเลยว่าความเร็วความแรงหายห่วงครับ ซึ่ง ซี พี ยู แรงจริง ตัว Snapdragon ของผมตัวนี้ให้มาคือบอกเลยว่าซีรีส์เจ็ด Gen สาม ครับ จัดการความร้อนบอกเลยว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ ซึ่งพีโคตรชอบเลยอ่ะ เป็นอยู่ที่มันน่าใช้งานมากเลยราคา สี่พันแปดร้อย ให้ตัว ROM มาเยอะแล้วก็แรมมาเยอะครับ แล้วก็เป็น Android สิบสี่ ด้วยสพีรู้สึกว่ามันน่าใช้งานมากครับ เกินคุ้มจริง เอาตรงนะเป็นมือที่สพีนะ คุ้ม แล้วก็แรงเร็วครับ ใครหามือถือเล่นเกมราคา เจ็ดแปดพัน น่ะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มครับผม แล้วก็อีกรุ่นคือเจ้าตัว Honor นะ Honor สองร้อยอย่างเงี้ย หกพันเก้าร้อย อย่างเงี้ย วันนี้โปรโมชั่นมันดีมากครับ ใครหามือถือที่สุดคุ้ม พี่รู้สึกว่า พวก iQOO หรือว่าพวกแบบ Honor อย่างเงี้ย หรือว่า Vivo หรือว่า Oppo หรือพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อให้ผม บอกเลยว่าสเปคกับราคาคือมันเกินคุ้มจริง เล่นเกมเนาะ อาร์ โอ วี พี่ปรับ หกสิบ เฟรมครับ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรลื่น ลื่นจริงๆเลยแบบแบบพูดพูดอยากแชร์ประสบการณ์เลยว่ามันดีจริง แล้วก็จัดการความร้อนคือดีมาก พับ จี พี่เปิดสูงสุดโคตรลื่น แล้ว gyro คือดีมากครับ gyro frame rate ในการ touch ในการกดของ gyro บอกเลยว่าตัวนี้ confirm เลยว่าดีจริงครับ อาร์ โอ วี เนี่ยพี่เล่น อาร์ โอ วี เนาะพี่ชอบ พี่รู้สึกว่ามันปรับสูงสุดแล้ว ต้นไม้ใบหญ้ากราฟิกเนี่ยมันสีสันหน้าจอ OLED เนาะทำให้สีสันของมันสวยครับ หน้าจอมันคุณภาพจะอารมณ์เหมือน AMOLED ครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีสันจัดจ้านสดใสดีครับ แล้วก็ touch screen ในการแตะแล้วก็ขอบจอ ratio ของหน้าจอมันมีความบางครับ ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมาก กล้องถ่ายบุคคลอย่างเงี้ยหน้าชัดหลังเบลอเลนส์โซนี่ครับทำเก่งอยู่แล้วแหละ แล้วก็การถ่ายวิดีโอผมตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงในการใช้งานครับ ซึ่งพีใช้งานมาผมพีก็จดไว้ว่ามันมีอะไรบ้างที่ดีผม ซึ่งพีแบบแชร์ประสบการณ์เลย คือพีชอบหน้าจอ หนึ่งร้อยสิบสี่เฮิร์ตซ์หายากมากกับราคา แปดพันนะไม่เกิน แปดพัน ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดจริงครับ ตัวนี้ สบายหายห่วงครับผมสำหรับใครหามือถือที่สเปคจัดเต็มแล้วก็เป็น Android สี่ ด้วย แล้วก็ support ในการอัปเดตอนาคตได้อย่างเพียงพอ เพราะว่าตัวนี้พื้นฐานของ Vivo เนาะดังนั้น Vivo ครับเก่งในเรื่องการใช้งานครับสำหรับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอ น้ำหนักก็มันไม่เกินสองร้อยกรัมก็ถือว่ากำลังพอเหมาะพอควร ความบางก็อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรสำหรับพีรู้สึกว่าบางพอดีครับ หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว หนึ่งจุดห้า เค ชัดมาก ชัดกว่า Full เอช ดี Plus นะครับผมสำหรับหน้าจอเนาะ หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ผมตัวนี้รองรับค่าสีที่เป็น พี สาม ด้วย แล้วก็สู้แสงสับ P ถือว่าคือเป็นหลอดภาพที่เป็น ซี แปด ครับ สามารถดันแสงได้คือ สี่พันห้าร้อย นินได้ ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีคุณภาพดีมากครับผม หน้าจอจะเกรด AMOLED นะครับ แต่ก็อยู่กึ่งๆกับ OLED อะสับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอครับในการใช้งานครับ ซึ่งพีรู้สึกชอบครับ อยากมาแชร์จริงว่าพี่รู้สึกชอบตัวนี้แหละ เลยอยากมาแชร์ว่าเฮ้ยมันลดราคานะ อยากให้นำตัวที่มันคุ้ม บางคนนะครับผมค้นหาเองอาจเจอของมันว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีแนบให้ใต้คลิป เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อ ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือสเปคกับราคาเกินคุ้มครับ คุ้มจริง หลายคนชมคลิปพี่พีแกะกล่องแล้วแหละ แต่พี่มาแชร์ประสบการณ์ว่าหลังจากที่พี่ใช้งานมา มันเป็นไงบ้าง ซึ่งตอนนี้รู้ไหมว่าทำไมพี่ไม่เอามือถือมาโชว์ เพราะว่าพี่ทำการเอามือถือให้กับคุณพ่อกับคุณแม่นะครับผมใช้งานอยู่ เพราะว่าแกใช้สองเครื่องครับ ส่วนมากแกใช้ตัว Honor กับตัวที่เป็นแบบ Vivo หรือว่า iQOO เพราะว่าแกรู้สึกว่า ROM มันดีครับหรือ Apple อีกครับ แกก็เอาไปใช้ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าพี่มาแชร์ประสบการณ์ว่ามีแต่คนชมว่า ROM มันดีครับ iQOO แล้วแบตมันอึดจริง ซึ่งพี่เคยเอาไปให้เพื่อนลองใช้ตัว iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ อ่ะ เขาว่าแบตมันทนมาก เกือบสองวันนะคิดดูว่าแบตทนจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ